สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดผักเกลือพริกไทยดำกันนะคะ ผักใครจะใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วก็เอาผักลงลวกก่อนนะคะ แล้วก็ตักออกล้างน้ำเย็นจ้ะ ลวกผักเสร็จก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ อย่าให้น้ำมันร้อนมากนะคะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้ พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ คนสักพักหนึ่ง แล้วเราก็นำเกลือพริกไทยดำป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ผัดต่อจนได้กลิ่นหอมของพริกไทยดำเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดจนผักได้ที่ แต่อย่าผัดนานมากนะคะ เดี๋ยวผักเราจะเละ บอกได้เลยค่ะเพื่อนๆหอมมาก นี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วตักใส่จานทานได้เลยค่ะเพื่อนๆทำง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ